สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป part สองของตู้ออนเซ็นนะครับเป็นตัวละครของ โนโดกะนะครับผม ก็เป็นตู้ออนเซ็นตู้ที่สองแล้ว ก็ผมบอกเลยนะครับว่าโนโดกะเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนะครับผม เก่งในการสายฮิวเพื่อนนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครสายฮิวนะครับผม แล้วก็รถวอลผ่านหน้าบ้านผมอีกแล้วโอเค ช่างมันไปก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะตัวละครโนโดกะเนี่ยคือฮิวแรงมากนะครับ แต่ก็มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ แต่คิดว่า ก็ใช้ได้แหละ เออ มันก็นะ คือมันจะเรียกเรียกว่ายังไงดี random อ่ะ เออ มันเหมือน random heal นะครับผม แต่ก็แบบ ถามว่าใช้งานดีไหม มันก็ดีนะ เพราะว่ามันโนโดกะจะเล็งเลยนะครับผม คือจะแบบฮิวให้เพื่อนคนที่เลือดต่ำสุดหนึ่งคน คือแบบเล็งไปฮิวเลยอ่ะไม่คือมันไม่เหมือนกับตัวละคร special นะครับผม คือแบบ อันนี้คือแบบใช้ได้เลยนะครับผม คือแบบไม่ต้องเล็งไม่ต้องเล็งเป้า คือกดใช้แบบฟรีๆอ่ะกดไม่เหมือนเซรีนาคือเซรีนาเนี่ยต้องกดเล็งใช่ไหมล่ะในการกด skill นะครับผม เพื่อที่จะให้ตัวละครตัวนั้นวิ่งไปเก็บยาฮิวใช่ไหมล่ะ แต่โนโดกะเนี่ยคือกดใช้ skill ปุ๊บ โนโดกะจะเล็งเป้าไปตัวตัวละครที่เลือดต่ำสุดของทีมเราแล้วก็จะฮิวให้เลยนะครับผม ก็ ก็ใช้ใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับในการฮิวนะครับผม ก็มีประมาณนี้กับโนโดกะนะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครยิงเกราะสีแดงนะครับ ก็ ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว ก็ผมมีเพชรอยู่ ห้าพันแปดร้อย ก็จะมาเปิดกันสักสี่ multi แล้วกันนะครับผม ก็นะ อย่างที่รู้ๆกันผมเกลือเกมนี้มานานมาก ก็จะรอวันที่ผมหายเกลือแล้วกันนะครับผม คือเกลือแล้วก็หลุด rate เกลือแล้วก็หลุด rate เกลือแล้วก็หลุด rate เป็นประจำเลยนะครับผม เอ้า เฮ้ย เอ้ย เหมือนว่าวันนี้ผมจะไม่เกลือว่ะ ออกโนโดกะเลยคือปิดตู้นะรู้ปะ
説明や解説が必
You know that?
すべての出会いは必自警団任務の延長ですね。怪我をされた方はいらっしゃいま。ミレニアム学園。最高
จะได้เลยเหรอถามจริง
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it.
のプレ。
อ่า กูว่าแล้ว มันไม่เคยเลย
ごきげんよう。
ไอ้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่เคยเกิดขึ้นกับไอดีกูกูบอกเลยนะ
小さいって飲めないで。
มันไม่มีทาง
ついに。
ไอ้ไอ้ออกก่อนออกเร็วเนี่ยแม่งไม่มีทางเกิดขึ้นเลย
少女
กูบอกให้เลยนะ
少では。
ถ้าออกก่อนออกเร็วเนี่ยคือตัวซ้ำ ตัวซ้ำ กูบอกให้เลยตัวซ้ำไอ้เหี้ย กูบอกเลยนะ โอ้โห เกมดีจริงๆ เรียบร้อยไง เออ แม่ง เรียบร้อยเลย อะไรวะ โอ้โห เกมดีจริงๆ เอาของมาแบบ
ごきげんよう。
เฮ้ย กูให้มึงแล้วนะสุดท้าย
言葉の方がより
ว้าย กูหลอกมึง มึงได้ตัวซ้ำว่ะโทษที ไอ้เหี้ย กูถามจริง โอ้โห อะไรวะ และกูก็เกลือไง เกลือยาวเลยมั้ง นี่อ่ะเรียบร้อย โอ้ ฮ่า
自警団任務の延長です。
หมดอารมณ์เลยไอ้สัส เปิด multi แรกไปกูก็หมดอารมณ์ที่จะเปิดต่อนะแม่ง
取引安全のためならいくらでも協力します。
อะไรวะ เอาสุดท้ายไปเลยแล้วกัน อ่ะแล้วก็ไม่คิดจะออกให้จริงๆวะ ตามนั้น รู้เรื่อง ว้ายหลุดเลทไอ้เหี้ยหลุดเลทว้ายกูลองมึงกูลองมึงไอ้เวน
どうされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
<laughs> จะรอดูนะว่าครบรอบหนึ่งปีกูจะได้อะไรบ้าง ไม่เคยได้เหี้ยอะไรจากเกมเหี้ยนี้เลย ของดีๆกูก็ไม่เคยได้ กูไม่เคยได้อะไรดีๆสักครั้งในเกมนี้เลยนะ เหนื่อยใจวะ
戦意が燃え上がります。要約すると、私、任務も休息もしっかりとやります。この力、先生のために。これでもう少しお役に立てるように。
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะท่านผู้ชมใครอธิบายเหตุการณ์นี้ได้บ้าง
力を体調が悪い人たちに
แม่ง ผมเราไม่เข้าใจจริงๆ
いたらいいのに。
ว่าทำไมมันถึงเกิดอะไรอย่างนี้กับผมบ่อยเหลือเกิน ไอ้หลุดเลทเนี่ยแม่ง
要約すると、私、強くなった。
ไอ้การหลุดเลทนี่นะ กูจำไปจนวันตายเลยว่าแม่งโคตรนรกอ่ะ <sighs> ก็นะครับผม คลิปนี้ ก็เป็นคลิปที่โคตรเกลือเลย ก็หวังว่าตู้กับชาน่าจะไม่เกลือนะ ขอ <laughs> ผมนั้นไม่เข้าใจจริงๆว่ะ คือแบบอัตราเรทก็น้อยนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เปอร์เนี่ย หน้าตู้ ศูนย์จุดเจ็ด ไม่ไงไม่ออกเลย ออก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ให้กูทำไม โอเคนะครับผม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ